สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เคนะจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า The Joy of Farming กันนะครับ โดยวันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ หก กันนะครับ โดย stage ที่ หก รอบนี้นะครับ เคเรียกด่านเดิมเหมือนเดิมดีกว่า เคไม่อยากใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเลย เคไม่ถนัด ก็คือด่านที่ หก ของเรารอบนี้นะครับ เหมือนเราจะต้องซื้อของในร้านค้าด้วย โดยรอบนี้มันน่าจะเป็น เอ่อ อ๋อ รอบนี้เป็นในนั้น น่าจะเป็นซอสมะเขือเทศนะครับทุกๆคน โดยวิธีการทำซอสมะเขือเทศของ ของ ของตัว ของตัวโรงงานนี้ก็คือเอามะเขือเทศไปให้ทาง เอ็น พี ซี แล้วก็ เอ็น พี ซี จะทำการผสมปนเปแล้วก็ได้เป็น เป็นซอสมะเขือเทศนะครับ โดยใช้แต้มทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะฮะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกดกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านเลยนะครับ Let's go มันดูเหมือนมี cutscene เลยนะ แต่กิ๊กคงคิดเองแหละ โอ้ มาแล้ว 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 โดยภารกิจในวันนี้นะครับ ขายแครอทสาม มะเขือเทศสอง น้ำมะเขือ น้ำแครอทสาม แล้วก็น้ำ แล้วก็ซอสมะเขือเทศหนึ่งนะฮะ ลูกค้าประจำก็ยังมีอยู่สองท่านนะครับ ก็คือตัวส้ม แล้วก็ลุงหนวด สำหรับใครที่มาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับ ถ้าเป็นตัว ตัว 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 ตัวส้มเนี่ย ก็คือเขาจะเวลาเขามาซื้อออเดอร์ในร้านค้าของเคนะเนี่ย เขาจะมาซื้อแค่ครั้งละหนึ่งรายการเท่านั้น แต่ถ้าเป็นลุงหนวดเนี่ย ลุงหนวดจะมาซื้อสองรายการนะครับ เดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกดเริ่มกันเลยนะครับ ฟู่ อย่างแรกนะ ปลูกนี่ก่อน เอามา เอ้ย ตังค์ไม่พอ เค เคเน้น เคเน้นมะเขือเทศก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์สองร้อยสิบในการก่อสร้างโรงงาน โรงงานทำซอสมะเขือเทศด้วย เนี่ยค่ะกำลังขาดตังค์เจ็ดสิบบาทพอดีเลย อ่ะ โอเค มะเขือเทศเหรอ มะเขือเทศสองก่อนเลย อันนี้ขายหนึ่ง สำหรับเคนะตอนนี้ก็คือน่าจะเน้นขายพวก พวกไอ้นี้ไว้ก่อนนะคะ เขาเรียกอะไรวะ ขายแครอทกับมะเขือเทศให้สดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเคค่อยเริ่มทำรายการพวกน้ำผลไม้อะไรประมาณนี้ ตอนนี้สองถูกละ เดี๋ยวนี้เอาน้ำมาที่อาจจะเก็บตังค์ให้ถึงสองร้อยสี่สิบเพื่อที่จะซื้อโรงงานทำไอ้นี่ก่อนนะ
Okay.
เขาเรียกว่าโรงงาน เอ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่ทันละ โอ้ แย่มาก เคจะทำเอาตังค์สองร้อยสิบทำโรงงานทำซอสมะเขือเทศก่อนนะทุกคน มันจะได้ดูง่ายๆ ไม่มีโจรเหรอ อ๋อ นี่โจรมาละ ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บเลย เดี๋ยวเราเอาแครอทไปขายสอง สองรายการ มีโจรข้างบนด้วย โรงงานหนึ่งแครอท แล้วเอ้ยยังทำซอสมะเขือเทศไม่ได้ โอเค เอาไม่ได้ ยังเป็นแบบหนึ่งแยกอยู่
Okay.
มีโจรข้างบนด้วย จะได้เลยอ่ะ เคตั้งสติช้ามากเลยอ่ะ นี่ถ้าเคค่ะ ถ้าเคแบบว่าตั้งให้มันทำซอสมะเขือเทศเร็วกว่านี้ เคอาจจะขายได้เร็วมากเลย แล้วก็อันนี้คนเดียว เอานี้มา รอบหน้าเป็นแบบสองออเดอร์ซะด้วย
Okay. Hmm.
รอบหน้าก็ยังเป็นแบบสองออเดอร์
Hmm.
ทำไมมันยังไม่ทำโรงงานอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ๋ออย่าบอก อ๋อโอเคเผื่อขายแครอทไป โอ้ my god ตอนนี้เน้นปลูกแต่แครอทอย่างเดียวละ
Hmm.
เพราะมันผลิตผลิตบอทัน
Hmm.
เดี๋ยวขายเดี๋ยวขายเดี๋ยวขายออกสต็อกไปก่อน มาการันการันตีโล่ม่วงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคเล่น เคเล่น เค เคอาจจะดูมึนๆหน่อยนะ เพราะเคเล่นครั้งแรกจริงๆเลยทุกคน มีโจรโจรโจร จับไปหนึ่งลาย
Okay.
ตอนนี้เคเหลือแค่น้ำ เขาเรียกอะไรวะ <laughs> เขาเรียกว่าน้ำมะเขือเทศ น้ำ น้ำแครอท น้ำแครอท จะให้ไม่ได้น้ำมะเขือเทศ เออ ตอนนี้มีน้ำมะเขือเทศมีแต่ซอส ตอนนี้ไม่ต้องปลูกหรืออะไรละ รอ รอ รอจุ้ยมาอย่างเดียว ตอนนี้แบบว่าอยู่จนตังเยอะมากเลย อัปเกรดดูนะจะเป็นไง สวยขึ้นนะ ว้าว เยี่ยม เออไม่จริง อย่าบอกนะเคนะจะไม่ได้โล่นะ ไม่จริง แย่แล้วเสียใจโอ้ <laughs> เรื่องนี้ไม่ได้โล่อะไรเลยอ่ะ <laughs> เสียดายจัง <laughs> เน้นเขาเรียกว่าไม่เน้นได้โล่แต่เน้นผ่านนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ รอติดตามคลิปวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ บ๊ายบาย